ฟ้ายังมีหมด ฝนยังมีวันแล้ง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทางน้ำยังมีวันหมด รถยังมีวันล้าง แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจนลืมเธอไปไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองว่าลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม Oh รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง Hey. Remember all the things that you and I've been through, all the times where there's just me and you. See me เปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทางร้านยังมีวันปิด คิดยังมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดปิด ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน no มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองว่าลืมเขาสักทีแล้วมีไหมก็ แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม Hey รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ จะรักเธออยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ได้ยินไหม ว่ รักเธอมากแค่ไหน เข้าใจไหม ได้ยินไหม ว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อืมผมชอบชอบนะ ผม ชอบดีไซน์นะฮะพี่ชอบดีไซน์พี่ว่า ดีไซน์ดี creativity ดีมากนะครับ ก็ ในในในเรื่องของการเต้นเนี่ย ผมคงลงลึกได้ไม่เป็นว่ามันจะมันจะยังไงบ้างแต่ว่าผมชอบในเบื้องต้นแต่ว่าในในสิ่งที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรข้อบกพร่องคงอาจจะต้องให้ครูเจด้าเป็นคนพูดหรือถ้าไม่มี ก็จะยิ่งเป็นสิ่งที่ดีใหญ่เลย นะครับ ผมชอบโดยรวมผมชอบการร้องก็ดีนะครับ มีดีไซน์การร้องมีการ improvise มีการเติมเนื้อแรปเข้าไป แต่ผมผมผมตกใจนิดนึงแค่นั้นเองในตอนแรปมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
มันมันน่าจะมีอะไรบ่งบอกนิดนึงก่อนที่จะแรปว่านี่จะเป็นท่อนพิเศษนะ
ค่ะ
มันมันมันกลายเป็นแบบว่าพอพอแรปเข้ามามันมันแทนที่ท่อนที่จะจะเป็นเนื้อจริงๆเนี่ย แล้วมันตกใจว่าเฮ้ยอะไรวะแต่มันก็เท่ดีแล้วเสร็จแล้วก็กลับมาเป็นร้องเนื้อร้องปกติอะไรเงี้ยลองลองดูว่าท่อนนั้นน่ะมันทำอะไรให้มันแตกต่างจาก ในในเชิงดนตรีนะครับ
ค่ะ
ว่ามันแตกต่างจากอย่างอย่างอื่นได้ไหมให้คนอื่นได้รู้ไหมว่าต่อไปนี้จะแรปแล้วนะ อะไรเงี้ย แค่นั้นเองฮะนอกนั้น
ค่ะ
ดีมาก
เนี่ย <laughs> คุณรอดเลย
อ่าป่าป่าคุณเจนนั่นแหละ
คุณรอด
เขาเต้นก่อนร้อง
เอเอ็มตอนตอนตอนต้นทอนออกทอนท่าออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคดีละ จริงๆแล้วถามว่าจริงๆมองอ่ะชอบสไตล์เขามาก คือเหมือนที่เจบอกว่าเอมไม่ได้เป็น perfect ว่าเป็นคน perfect ในเรื่องเต้นแต่สไตล์ของเขาและความมั่นใจกับสิ่งที่เขาเลือกมันทำให้มีเสน่ห์
ครับ
เพราะฉะนั้นมันออกมามันก็คือมันมันมันดูเป็นแบบเหมือนกับ ศิลปินคนใหม่ใน character แบบนี้เพราะนั้นก็จะถือว่าดีสำหรับเขาอะค่ะดีแล้วก็ชอบ
ครับ
ค่ะ
เอ่อขอเสริมนิดนึงครับเอ็ม พี่ชอบตรงที่ว่าเอ็มเอ็มจับ character ของจังหวะเพลงนี้ได้
คิดบีด
คือ character ของเพลงนี้คือเขาเรียกว่าสามพยางค์ปะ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  ตึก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  เนี่ยอันเนี้ยตึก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  ตึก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 
ใช่
ตึกตึก
อันเนี้ยอันเนี้ยมีเสน่ห์
อันเนี้ยสำคัญแล้วท่าเต้นมัน
แล้ว
synchronize
ใช่ค่ะมันเหมือนกับหลังร้องปุ๊บตึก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 เขาเก็บเลยเขาเขาเขาฮิตเลยอ่ะแล้วคนมันรู้สึก
อ่า ฮะ
ว่าอันเนี้ยไม่ลืมเนี่ยเหมือนที่พี่จะบอกคิวหรือคนอื่นที่บอกว่าเนี่ยการได้ยินจังหวะ เอมคือแบบหลังนิดเดียวเลยเขาตึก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 เก็บแต่นี่คือเขาก็ขั้นแบบระดับ intermediate จะถึง advanced แล้วไงคือเขาก็เลยอันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม ครับมันเป็นเพลงที่มีธีม
นะคะ
มีธีมในการร้องและการเต้นนะฮะ เชิญอาจารย์
ก็ชอบ สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ เธอมีมิติของเสียงในสิ่งที่เราเห็น ซึ่งเราอยากจะได้ยินมาตั้งแต่ week ที่หนึ่งมา เราอยากได้ยินและเธอก็ได้ถูกวิจารณ์มาตลอดว่าในแนวในแนวที่มันเป็นแนวระนาบมันมีมาเยอะมาก ซึ่งต้องถือว่าเป็นข้อดีไอแนวระนาบของเสียงที่มันมีความแบนตรงนั้นนั่นน่ะมันจะเป็นมันเธอได้เปรียบ เธอต้องถือว่าเธอได้เปรียบเพราะว่า เธอมีตรงนี้แล้วแล้วมันมาหาตรงนี้อีกครู่หนึ่งเนี่ยมันก็จะได้แล้วตอนนี้เราได้ยินแล้วมันชัดเจน เพียงแต่ว่าพอฟ้ายังมีหม่นฝนยังมีแรงในใน verse ที่หนึ่งนี่นะมันมีบางที่บางตอนที่มันหลุดออกไปจากคีย์มัน นิดนิดหน่อยหน่อยเองนิดนิดหน่อยหน่อยสิ่งที่มันยังขวางขวางหูครูโรจน์อยู่นิดหนึ่งนะฮะ อีกอันหนึ่งที่เราได้ยินชัดเจนมากคือ vibrato ของเธอสะบัดได้เร็วขึ้น พอมันเร็วขึ้นเนี่ยเธอ run โน้ตได้ก็ชัดเจน ได้ run โน้ตได้ชัดเจนก็เลยก็เลยได้ยิน feel ที่มันตึกตึกตึกมัน มันไปด้วยกันหมดตรงนี้ ซึ่งมันออกมาดีมาก แรปที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ไงพี่แมวมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมว่าถ้าคือคือมันเหมือนกับตอนเนี้ย เหมือนเหมือนจะเหมือนอยากจะรู้ว่าแรปได้เป็นภาษาอังกฤษได้ มันอย่างเลยรู้สึกเหมือนอย่างพี่แมวเพราะว่าวงไว้เหมือนกันว่ามันเหมือนมันมาแบบไม่มีอะไรมันอยู่อยู่มันมา
คือเอ็มรู้สึกว่าคือท่อนโซโล่มันสั้นนะคะคือมันคือมันแบบว่ามันแค่นิดเดียวแล้วถ้าสมมติเราจะไปใส่แล้วเอ็มก็รู้สึกว่ามันสั้นแต่ว่าตอนนั้นก็เลยลองทำดูว่ามัน
ใช่ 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 อืม จริง ๆ แล้วนะถ้าเกิดว่าอยากจะทำเนี่ย
ค่ะ
วันที่ทำ sound check เนี่ย เอมอาจจะต้องลองหรือพรุ่งนี้คุยกับครูอูดูว่าลองอะไรยังไงได้ไหมว่าจะเป็นอย่างไรได้บ้างทำให้รู้สึกว่าแรปมันคือแรปจริง
ได้ค่ะ
ๆ ตรงเนี้ย
ค่ะ
คุณรู้สึกเหมือนอย่างที่พี่แมวว่าเหมือนกัน
อันนี้มัน เร็ว
มีอันหนึ่งที่ที่ทำให้ได้เห็น ในการที่ vibrato พอมันเร็วคือลูกคอพอมันเร็วสะบัดได้เร็วขึ้น เธอจะ run โน้ตได้ชัดเจนมากขึ้น เธอจะ bend โน้ตได้แบบ เธอจะเออได้ได้ได้ชัดเจนขึ้นเนี่ยแต่แต่แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักก็ยังอยู่เหมือนเดิมตรงเนี้ยมันเหมือนเออตรงเนี้ยขึ้นมาแล้วมันเห็นภาพชัดเจน เพราะฉะนั้นการ run โน้ตการทำ bending note มันคือสิ่งที่แตกต่างกัน ทั้งสองอย่างนี้จะดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเธอมี vibrato ที่ค่อนข้างสะบัดชัดเจนนะเขาต้องเร็วขึ้นได้ได้ timing ที่มันค่อนข้างเร็วและชัดเจน ตรงนี้มันจะเห็นเพลงชัดเจนขึ้น แล้วก็มันจะเป็นเสน่ห์อย่างที่ครูเจกับครูพี่แมวบอกมาเมื่อกี้นี้
ครับ
ก็รวมๆแล้วเนี่ยชอบเราชอบ แต่ก็ยังมีติดตัวตรงท้ายนิดนึงว่าได้ยังได้ยินไหมยังรักเธอมากแค่ไหนถ้าจะร้องเบาอย่างนั้นต้อง support ตรงนี้ให้ดีๆ
ค่ะ
ต้องแรงตรงนี้ให้ดีๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเบามากเกินไป
คือ แรงหมดป่ะ เพราะว่าเพราะว่าตอนท้ายรู้สึกว่ามันจะ
คือ ใช่ค่ะหนูกลัวมันแผดด้วยแล้วก็เต้นด้วยก็เลยแบบ
เออจริง ๆ แล้วเอ็มใช้เสียงแบบนี้ได้ แต่เอ็มต้องพยายามแบบอย่าทิ้งอย่าอย่าอย่า drop ตรงนี้ลงไปถ้า drop ลงไปปุ๊บเสียงมันจะเบาแบบเมื่อกี้นี้
ค่ะ
นะลองดูใหม่พวกนี้ครับ
ครับจะบอกว่าขออนุญาตฮะยังยังพูด
พูดเลยค่ะพี่แมว
คือผมว่าบังเอิญปิ๊งขึ้นมา ไอ้ท่อนแรปอะ บางทีอาจจะไม่ต้องทำอะไรกันเลยก็ได้ในเรื่องไม่ว่าจะการเต้นการร้องหรืออะไรดนตรีไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตรง production คือตอนแรปในในในเชิง production ภาพ
ช่วยเสริม
อยู่ดีๆตอนแรปเนี่ยไฟเปลี่ยนหรือว่าอะไรเปลี่ยนหรือเวทีเปลี่ยนหรือจุดอะไรบางอย่างเปลี่ยนปุ๊บให้เห็นว่านี่คือชุดจุดพิเศษปุ๊บหมดจากตรงนี้ปุ๊บทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็ได้
ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้พูด
เดี๋ยวต้องปรึกษาทีม production
พูดไว้ลองลองลองปรึกษา
ค่ะ
ทีมงานดูนะครับ โอเคครับเชิญ
ทางครูครูก็ชอบมากนะคะแล้วคุณอย่างที่บอกเป็นช่องเสียงที่ครูรู้สึกว่าเพราะแบบของเอมอะแล้วก็ดูเป็นเสียงเอมด้วยนะคะแล้วก็ เก็บดีดดีแต่แต่ถ้าถ้าครูมองอย่างเงี้ยครูว่าหนูเก็บให้มันตอนนี้บางทีบางอันมันไม่คมอะ
ค่ะ
ต้องต้องเอมรู้แหละเออนะคะแล้วก็ครูรู้สึกว่าการเดินของหนูบางจังหวะมันเหมือนคนเมา ครูว่ามันเป็นลงลงโยนลงโยนเยอะไปหน่อย
ค่ะ
อาจจะต้อง balance นิดนึงนะคะแต่โดยรวมโดยรวมแล้วคือแบบ คือ พี่เอ็มเธอหล่อมากอ่ะ
เท่อะ
คือแมนสุดๆอ่ะ
กรีดพี่เอม ใช่เหรอคะ
จริงๆคือพี่เอ็มคนหล่อเธอแมนมากอ่ะเออ
ชอบยิ้มแบดของเธออะมันจะมีรอยยิ้มแบดอะ
โอ้มันหล่อมากอ่ะมันแบบมันหล่ออ่ะ น่าเสียจริตอ่ะ
ไม่เอา เยลไม่เอา
หายใจลึกๆเออรวมๆดีเห็นเห็นเอมในแบบหลากหลายวาไรตี้อะไรเงี้ยคือเปลี่ยนทุกทุก
จริงๆตัวหนูว่าเป็น
วีค
toxic ลำบากทำอันเนี้ย
โอ้โอ้อันนี้ลำบากเนาะ เหรอ
เดินตาเดินตาเบา
เท่านี้แหละอืม
ครับโอเคต่อไปก็จะเหลืออีก
ค่ะหกเพลง
อีกหกเพลง
ๆพี่ภูมิอะ
เอมก่อน
เอม
ครับ
ต่อเอมเลย
ต่อ
เอมอะไรค่ะเอมก่อน
เอมเลย
เอมต่อเลยครับเอมต่อเลยครับ One More Night ของ
One More Night
Maroon ไฟว์
ยากเลย
เพลงนี้ครูเป็ดเป็นคนเลือกให้นะครับผม
แป๊บนึงแป๊บนึง ค่ะ
You and I go hard at each other like we're going on war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the door. You and I get so damn dysfunctional, we start keeping score. You and I get sick, yeah, I know that we can't do this no more. Yeah, but baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, using my head, let it all go. Now you stuck on my body, On my body like a tattoo. And now I'm feeling stupid, feeling stupid, going back to you. So I cross my heart and I hope to die that I only stay with you one more night. And I know I say it a million times that I only stay with you one more night. Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. Try to tell you stop, but your lipstick got me so out of breath. I'll be waking up in the satisfied but guilty as hell. I'll be waking up in the satisfied but guilty as hell. Yeah, but baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, using my head, let it all go. Now you stuck on my body, on my body like a tattoo. And now I'm feeling stupid, feeling stupid, going back to you. So I cross my heart and I hope to die and I only stay with you one more night. And I know I say it a million times that I only stay with you one more night. Yeah, yeah, baby, give me one more night. Yeah, yeah, baby, give me one more night. Yeah, yeah, baby, give me one more night. Baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, using my head, let it all go. Now you stuck on my body, on my body like a tattoo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, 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 oh. Million times. Baby, give me one more night.
โหน่าสงสารนะ ร้องไม่หยุดเลยอ่ะ
ค่ะ
จน One More Night คำสุดท้ายเพี้ยนเลย One One More Night
เหนื่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมแต่ดีนะ พี่ว่า ทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะร้องไม่หยุดแต่ก็ มันก็พิสูจน์ได้ว่าเราเป็นคนที่มีแรงเรี่ยวแรงที่ที่ดีพร้อมที่จะต่อสู้กับเพลงในลักษณะนี้ได้ แล้วยิ่งถ้าเจอเพลงแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยโอ้โหสบายเลย ร้องคอนเสิร์ตหนึ่ง สิบห้ายี่สิบเพลงนี่สบาย นะครับก็ส่วนในเรื่องของการเต้นขอเชิญครูเจด้าครับ
เอม ถ้าถ้าจบเกมทำอะไรลูกขอดูท่าจบหน่อย
Now only stay with one more night. Baby, give me one more night.
อันนี้ไม่ดี <laughs> กูจะบอกว่านี่เหมือนเหมือนจำได้ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนไอ้นั่นวีคที่ทำ girl group เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนขอเปลี่ยนมันมันอาจจะแค่คลิก
หน่วงค่ะ ท่าประจำ
มันไม่เข้ากับ character ทั้งหมดที่เอมเป็นมามันอาจจะคลิกคลิกขึ้น หรือคลิกคลิกลงที่คนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกคุณเตยให้แล้วก็
ค่ะ
เมื่อกลางวันที่ซ้อมไม่เห็นจุดที่ไปนั่งแล้วถอดหมวกไม่ได้ถอดแต่รู้แหละว่าจะไปนั่งแต่เมื่อกี้ที่เอ็มถอดหมวกอ่ะมันมันดูแบบไม่รู้จะถอดทำไมนิดนึงอ่ะตรงที่นั่งอ่ะมันเหมือนแบบ
ค่ะ
มันเหมือนถอดแล้วต้องโยน
อยู่ๆแล้วก็ ตอนยังไม่โยนนะนะตอนที่ถอดแล้วก็เดี๋ยว
เออ แล้วก็มาใส่ต่อ
มันก็เลยดูแบบ โอเคแต่ตอนนี้รู้แล้วพอเพลงที่สอง ครูจับสังเกตได้แล้วว่าเอมแรงไม่ค่อยมี ใช่ป่ะวันนี้
ค่ะ
ตอนนี้จับสังเกตได้เพราะเพลงเพลงตะกี้เนี้ยมันเป็นเพลง ชิลได้จะเท่แล้วยังไม่แรงเท่าไหร่ได้อะมันก็ยังดูเป็น character แต่ว่าเพลงเนี้ยพอ beat มันสนุกขึ้นมันยังอย่างนี้อยู่ มันยังแบบมันมันมันไม่มันไม่ฮิตกับเพลงในจังหวะที่มันในขณะที่มันสนุกขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ให้มี energy มากขึ้น ในวันที่ต้องโชว์แล้วมันจะดูสนุกขึ้นกว่านี้ตอนนี้มันก็เลยจะเหมือนแบบ เท่ากับโทนเพลงเมื่อกี้
ค่ะ
แค่แค่ขย่มมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ออกกำลังกายให้หนักขึ้น
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ รักษาเสียงดีๆอย่าดื่มน้ำเย็นเยอะ ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องนะฮะธรรมดา นะ จริงๆเพราะว่าถ้าเราต้องเต้นเยอะร้องเยอะแบบนี้เนี่ยการรักษาสุขภาพเสียงนี่สำคัญมาก เนี่ยวันนี้เสียงที่พี่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อคืนพี่มีงาน ร้องแล้วแบบว่าฮอลเป็นฮอลที่แย่มากร้องแล้วไม่ได้ยินเสียงตัวเองต้องสู้กับมอนิเตอร์ต้องตะเบงต้องอะไรแล้วเพลงร็อกพี่ร้องเมื่อคืนนี้สิบแปด สิบเก้าเพลง เพลงร็อกนะครับ เนี่ยเสียงเป็นเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันควรจะแย่กว่านี้ถ้า พี่ไม่รักษา เสียงของตัวเองพี่กลับบ้านปุ๊บพี่ไม่กินน้ำเย็นเลยพี่ไม่ไม่สนใจตู้เย็นเลยพี่ กินน้ำธรรมดาน้ำจากตู้เครื่องกรองน้ำกินน้ำอุ่นน้ำธรรมดาน้ำเนี้ย ก็แค่แค่เรื่องน้ำเนี่ยช่วยได้ นะครับอย่าไปดื่มน้ำเย็น นะครับโอเคครับแล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆครูคนท่านอื่นครับ
ค่ะ
เอ่อ เอ็มต้องเข้าใจ balance แล้วล่ะตอนนี้ เพลงนี้เรารู้สึกว่ามันจะอย่างนี้มากไปกว่าอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> อ่าเพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสียงที่มันเป็นมันเป็น นี้มากไปกว่าเออเพราะฉะนั้นเพลงนี้เอ็มต้องการ feel อันเดิมใกล้ๆกับอันเดิมมากกว่า
ค่ะ
ไม่ไม่งงนะที่เราพูดแบบนี้นะครับผมเราต้องการ
ค่ะ
feel ที่มันเป็น pharynx ที่เป็นแบบอ่าอ่าแบบนี้มากกว่าเออเออ เพราะถ้าเกิดว่าเอ็มใช้เพลงนั้นเออเออแบบนี้น่ะมันจะทำให้เสียงที่ที่เขาบอกว่ามันไม่ถูก project ออกมาเพราะมันจะถูกกลืนเข้าไปข้างในมากกว่า ดูเหมือนจุกจิกมากเกินไปแต่ว่าในลักษณะเพลงแบบนี้ต้องใช้แบบนั้นนั้นการเลือกใช้เลือกใช้ character ของเสียงอันนี้ที่สำคัญเอ็มอาจจะต้องเบนไปหาตรงนี้หนึ่งเพราะว่าเราอาจจะกลัวว่าเฮ้ยฉันฉันฉันอุตส่าห์มาอย่างนี้แล้วนะแล้วจะให้ฉันไม่เป็นนั้นจริงๆนะได้มันมันเป็นมันเหมือนเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งซึ่งเอ็มจะต้องไปเอาอันนั้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับพรุ่งนี้จะลองฟังใหม่ มันเลยทำให้ได้ยินว่า you and I go on ตรงนี้มันอาจจะมีอาจเพี้ยนมันมันมีตรงแถวๆประโยคที่หนึ่งมันมันมันมีเพี้ยนเพี้ยนเนี่ย you and I มันตกใจนะในหลายที่ที่มันมีนั่นอยู่ แต่ชอบความนิ่งของของกล่องที่มันแบบค่อนข้างดีนะมันทำให้ได้ยินน้ำหนักของเสียงนะครับเอ็ม accent ได้มากกว่านี้ accent ได้มากกว่านี้อีกนิดหนึ่งแล้วก็ตอนท่อนสุดท้ายแรงแรงมันอาจจะตกไปแรงอาจจะตกไปเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะวิ่งอีกนะพรุ่งนี้ ตรงนี้ใช่ไหมที่ปวดนะลองดูดีๆนะว่าต้องต้องให้ได้หอบแบบนี้ให้ได้เหงื่อแบบนี้ต้องหอบแห้งๆเลยลิ้นห้อยเลยนะครับ เอ่อ yeah maybe we need one more night yeah maybe one more night yeah maybe we need one more night ตรงเนี้ย run ได้เร็วกว่านี้ถ้าไม่เหนื่อย เพราะเรายังได้ยินว่าการรวบโน้ตตรงนี้มันยังไม่ได้มันมันตรงเนี้ยลอง run แล้วลองไปแตกโน้ตตรงนี้ให้ชัดเจนกว่านี้พรุ่งนี้ลองคุยกับครูอูแรงได้กว่านี้ก็ ก็โอเคครับรวมๆแล้วดีเพียงแต่ว่าปรับ character ของเสียงให้กระเถิบไปหาเอ็มคนเก่าอีกนิดนึงอย่าเปลี่ยนทันทีทันใดมาเป็นแบบนี้นะฮะก็ น่าจะน่าจะเห็นอะไรความพุ่งความแรงที่ชัดเจน นะมันจะไม่มันจะมันจะไม่แบะแบบนั้นหรอกรับรองได้
ครับ โอเค
ในแง่ acting ครูว่ามันต้องซ่ากว่านี้ มันต้องแสบกว่านี้ค่ะ มันแบบ มันแบบ คือตอนนี้ของหนูว่า อีกคืนนะอีกคืนอะไรเงี้ย มันต้องแบบ มันต้องมีลูกล่อลูกชนมากกว่านี้ค่ะ One more night one more night น่ะมันต้องมี คือต้องเป็นพี่เอ็มคนคนแมนหล่อและซ่าซ่าด้วย อันนี้ขาดความซ่าไป มันเท่าๆกันเลย แต่ว่ามาถูกทางแล้วล่ะค่ะ แต่อาจจะเหนื่อยด้วยแหละ เออ ต้องเพิ่มความหลากหลาย เอ็มไปช้อปปิ้งเอาเอง คือต้อง แสบแก่นเซียวอ่ะ อืม ยังไม่เห็นความแก่นเซียว นะ
อือฮึ
คนหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปครับคิวครับ คิว วี สิบ ซึ่งเพลงนี้